นี่ลูกศิษย์พระอาจารย์ใจดี
โอ้
เออลูกศิษย์ของพระอาจารย์ใจดีให้พันหนึ่ง
ซาบซึ้งน้ำใจ
อ่าสาธุสาธุ
ป่วยหมดปีเลย
นะ
อาจารย์ป่วยหมดปีเลย
ยายไปไปหาหมอนะยาย
อ่าสาธุนี่
ขอหมอเอ็กซเรย์หมอหมอว่าว่าเอ็กซเรย์มาสองครั้งแล้วหลอดลมหายใจเขาว่าโยโยมเป็น
อ่า อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าโอ้อดทันพระอาจารย์ไม่มีปัจจัยเดี๋ยวพระอาจารย์เอาข้าวสารให้เนาะ
เสื่อมไปหมด ค่ะ
อ่าอยู่กับใครล่ะ
ก็อยู่กับลูกสาวลูกสาวก็ป่วยแย่เลยเป็นโรคเบาหวานโรค
อ๋อ อะไร เหรอตอนนี้เป็นเป็นโรคอะไรยายเป็นโรคอะไรนี่
ไตโรค เนี่ยโรค ข้อเสื่อม
โรคของเขาเสื่อม
โรคข้อเสื่อมปีแล้วก็เป็นทางเดินหายใจด้วย
เหรอ
ไอตลอดทั้งปีเลยค่ะ
ไอ พอดีหลวงพี่มียาเอาไหม
ค่ะ
เออเอายามาด้วยเอ้านู่นข้าวสารเยอะเลยเนอะ
ไปหา ไป ไปหาหมอขอเอ็กซเรย์หมอก็ไม่ให้เอ็กซเรย์
ฮะ เดี๋ยวเอา เอาข้าวสารมา มีทั้งยามีทั้งข้าวสาร มาม่ามีไหม
มีไหมครับอาจารย์
อ้าว
ก็อยู่กันแบบอดๆอยากๆหาเช้ากินค่ำ
เหรอเอาเอา
ไม่ได้แกล้งแล้วนะคะ
เออเอาเอานี่นี่นี่เออความเจ็บความป่วยเอาพระอาจารย์ไม่มีปัจจัยพระอาจารย์เอาข้าวสารให้เนาะ
พระอาจารย์ ได้ค่ะนี่ก็เป็นบุญ
อาจารย์หน่อย
อ่าอ่าอันนี้ยานะ
แล้วค่ะ เห็นอยู่แต่ในข่าวใน
แล้วอ่าก็มีโยมเขา
โทรศัพท์ เป็นบุญ
อ่ามาหาพระอาจารย์ แต่ทีนี้เขาก็เป็นเป็นโรค ไอ้เขาบอกเขาก็บอกว่าอ่าพระอาจารย์พอมีปัจจัยสักสองสามร้อยไหมพระอาจารย์ก็หมดโน้หมดตัวไม่มีปัจจัยเพราะว่าได้จิตอธิษฐานมา อ่าเดินธุดงค์รองเท้าไม่ใส่ปัจจัยไม่รับแต่โยมก็อ่า
ค่ะ
ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยมีแต่ข้าวสารแล้วก็อาหารแห้งความอ่านี่ลูกศิษย์พระอาจารย์ใจดี
โอ้
เออลูกศิษย์ของพระอาจารย์ใจดีให้พันหนึ่ง
ซาบซึ้งน้ำใจ
อ่าสาธุสาธุ
ป่วยหมดปีเลย
นะ
อาจารย์ป่วยหมดปีเลย
ยายไปไปหาหมอนะยาย
อ่าสาธุนี่
ขอหมอเอ็กซเรย์หมอหมอว่าว่าเอ็กซเรย์มาสองครั้งแล้วหลอดลมหายใจเขาว่าโยโยมเป็น
อ่า อายุเท่าไหร่แล้ว
หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าโอ้อดทนเอาไม่เกินร้อยปี
ไม่ต้องอยู่ถึงขนาด
นะ
ทุกวันนี้ขอให้ได้ทำบุญทานศีลภาวนาก็อธิษฐานเอาไว้แล้ว
โอ้ นี่คนนี้เศรษฐีเมืองเลยนี่
โอ้ถูกทาง
เจ้าของซีฟู้ดนะเจ้าของบริษัททัวร์เจ้าของบริษัท
คุณ มีความสุขความเจริญขอข้าวเขาตอนนี้มีคนมีคนไปแอบอ้างชื่อโยม
นะ
เขาก็เลยไม่ให้เลย
นะ
ไปแอบอ้างอะไรก็ไม่รู้บอกว่าโยมไม่ได้ไปโยมไม่ได้ไปโยม
นะ อ๋อ
ไม่ขอโยมไม่มีข้าวกิน
อ่าสาธุนะพระอาจารย์เดินต่อกันนะเพราะว่าพระอาจารย์ต้องพาโยมๆไปสวดมนต์เนาะ เอ
ใจ
อสาธุ อ่าบุญรักษานะ อันนี้มาจากไหนนี่อยู่
พี่ครับ
อยู่วัดโบสถ์อะค่ะ
ที่ไหนนี่ อยู่วัดโบสถ์
ค่ะพอดีเจอ
จะทำบุญไหมนี่ทำบุญนะพระอาจารย์ไม่รับปัจจัยพระอาจารย์จึงให้เที่ยงอ่าอายุวันโนสุขังพลังเด้อ อ่ารวยแล้วอย่าลืมกันเนี่ย
บุญมากเลยเนี่ยบุญมากเลยเห็นเห็นอยู่ในข่าวบุญมากๆเลยเนี่ยมันตื้นตันใจ
พร้อมที่จะเป็นเศรษฐียังนี่ พร้อมแล้วนะ ขอปัจจัยพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์อยากจะช่วยค่า หาหมอไหมพระอาจารย์บอกว่าพระอาจารย์ไม่มีปัจจัยพระอาจารย์มีแค่ข้าวสารมาม่าและก็เครื่องน้ำดื่มแล้วข้าวสารอาหารแห้งที่ญาติธรรมญาติโยมถวายนี่ก็มีโยมใจบุญอ่านี่ให้นะโยมคนนี้ให้แล้วก็ญาติโยมที่กำลังจะไปสวดมนต์กับพระอาจารย์เยอะเลย เพื่อที่จะไปสวดมนต์เพื่อที่จะไปฟังธรรมอ่าเพราะฉะนั้นแล้ว อนุโมทนาบุญกับ โยมๆทุกคนนะเดี๋ยวพระอาจารย์ไปสวดมนต์ก่อน
ลาโภภวันตุเตปิเตปาหุหติพุทธมหาอุนะโมพุทธายาวิราทายโยวิราโท